สวัสดีค่ะ Gemini Tarot นะคะ ดูดวงหมอซีนะ ก็ยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่องซีนะคะ วันนี้นะคะเรามาเล่นเป็นพิษ อีกแล้ว กับคลิป Pick a Deck นะคะ topic นี้ก็คือถ้าเรา หันหลังให้เขาเนี่ย หรือว่าถ้าเรา move on ไปจากเขาเนี่ย เขาจะรู้สึกอย่างไรนะคะ ก็คืนนี้นะคะซีมีให้เลือกทั้งหมด 3 กองนะคะ จากซ้ายมาขวานะคะ จากฝั่งที่มี โคมนี้นะคะ คือกองที่ 1 กองที่ 1 กองที่ 2 กองที่ 3 นะคะ 1 2 และ 3 นะ เป็นไพ่ Oracle ไทย 2 สำรับ คือกองที่ 1 กองที่ 2 แล้วก็ไพ่ทาโร่ไทยนะคะ ทาโร่ไทยก็คือที่ซีพูดว่าทาโร่ไทยก็เพราะว่าเป็นแบบ ของคนไทยนะคะ <laughs> ก็เลยเป็นทาโร่ไทยนะคะ 3 กองให้เลือกนะคะ กองที่ 1 2 และ 3 นะคะ เวลาเลือกกองให้ตั้งจิตให้สงบนะคะ ทำใจให้สงบนะคะ ทำจิตให้โล่งๆ โปร่งๆเข้าไว้นะคะ แล้วก็นึกถึงคนที่เรานึกถึง ถามถึงคนที่เราจะถามถึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เลือกกองที่ดึงดูดที่สุดเพียง1กองนะคะ เลือกกองที่แบบดึงดูดสายตาเรามากๆเพียง1กองนะคะ แล้วก็ การอ่านของซีเป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือว่าไม่ตรงเลยนะคะ เพราะฉะนั้นไม่อินไม่ซีเรียสจะมากจนเกินไปนะ อะไรที่ดีอะไรที่ใช่เก็บไว้อะไรที่ไม่ใช่ทิ้งมันไปนะคะ รับแต่พลังงานบวกก็พอพลังงานลบไม่ต้องรับนะ ส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัว สามารถแอดไลน์สอบถามจองคิวดูดวงซีได้เลยนะคะ โอเค ID ไลน์อยู่ที่ description box ด้านล่างนะคะ ขอคนละ1ไลค์1แชร์1ติดตามช่องซีนะคะ กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ ถ้าหากรับคำทำนายแล้วให้เม้นให้กับซีด้วยนะคะ ว่ารับคำทำนายน้อมรับคำทำนายอะไรต่างๆนะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่1นะคะ ทุกคนไปกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ คนที่เลือกไพ่กองที่1นะคะ เป็นไพ่สำรับทำดีสมหวังนะคะ โอเค ก็จะเป็นสำรับนี้เลยนะคะ ทำดีสมหวังนะ โอเค ก่อนอื่นนะคะ เราจะมาดูกันก่อนนะคะ ว่าเราหรือเขาอาจจะเกิดในราศีหรือว่าลัคนาอะไรกันบ้างนะคะ topic นี้ก็คือ Pick a Deck ถ้าเราแบบว่า move on ไปหรือว่า เราหายไปหรือว่าเราแบบ หายไปจากเขาแล้วเนี่ย เขาจะรู้สึกอย่างไรนะคะ ก็ เป็นการอ่านแบบ general reading นะคะอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือว่าไม่ตรงเลยนะคะ เพราะฉะนั้นไม่อินไม่ซีเรียสจนมากจนเกินไปนะ อะไรที่ดีอะไรที่ใช่เก็บไว้อะไรที่ไม่ใช่ทิ้งมันไปนะคะ รับแต่พลังงานบวกก็พอพลังงานลบไม่ต้องรับนะคะ ส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวนะคะ สามารถแอดไลน์สอบถามจากคิวดูดวงซีได้เลยนะคะ ID ไลน์อยู่ที่ description ด้านล่างหรือว่าใต้คอมเมนต์นะคะ ก็ลองเลื่อนหาดูนะ โอเค เรามาดูกันก่อนนะคะ ว่าเราหรือเขาอาจจะเกิดในราศีหรือว่าลัคนาอะไรกันบ้างนะคะ มาดูกันนะ เราหรือเขาอาจจะเกิดในราศีหรือว่าลัคนาอะไรกันบ้างนะคะ ราศีกันนะคะ ราศีกันธาตุดิน ราศีสิงห์นะคะธาตุไฟ ราศีพิจิกนะคะธาตุน้ำ พิจิกธาตุน้ำ พฤษภนะคะธาตุดิน อีกใบหนึ่งนะคะราศีเมษนะคะธาตุไฟนะ โอเคอันนี้อาจจะเป็นราศีหรือว่าลัคนาของเราหรือไม่ก็เขานะคะมีดังต่อไปนี้นะ ต่อไปนะคะเราจะมาดูกันนะว่า เราจะมาดูกันก่อนนะคะว่าโอ๊ยไฟฉันดับหรืออะไรเนี่ย อ๋อเผลอชนจ้า ปรับก่อนนะโอเคสีนี้ ไปชนทีเดียวหลุดเลยจ้า เดี๋ยวนะ ทุกคนชอบแบบ แบบนี้ไหมคะแบบผ้าปูสีขาวแล้วก็ เปิดไฟแสงประมาณนี้ชอบหรือเปล่าคะ โอเค มา เราจะมาดูกันนะคะว่า คนที่คุณนึกถึงถามถึงนะคะในเวลานี้ช่วงนี้เนี่ย เขาเป็นอย่างไรบ้างนะคะในชีวิตของเขาเขาเป็นอย่างไรบ้างนะ เราจะมาดูพลังงานของเขากันก่อนนะคะว่าเป็นอย่างไรบ้าง เป็นอย่างไรบ้างนะคะมาดูกันนะ เรื่องของเขาเป็นอย่างไรบ้าง ไพ่คือแบบ คนนั่งรถเข็นนะช่วงนี้ไม่รู้ว่าเขาไม่สบายไหมหรือว่าแบบ ไม่แบบอันนี้คือมันเป็นแบบโดยกว้างนะคะบางคนคนที่คุณนึกถึงถามถึงเนี่ยเขาอาจจะไม่สบายหรือว่าช่วงนี้เขาอาจจะแบบ เศร้าเสียใจหรือว่ามีเรื่องแบบเครียดๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ใบนี้นะคะ55ช่วงนี้เนี่ยเขาน่าหรือว่าเขาอาจจะเครียดเรื่องความรักก็ได้นะอาจจะเป็นเครียดกับเรื่องของคุณก็ได้นะคะก็คือเหมือนกับว่าเขามีเรื่องเครียดเสียใจหรือว่าผิดหวังเรื่องที่เขาแบบ ไม่สามารถแบบรับมือไหวในตอนนี้อยู่นะคะนี่คือพลังงานของเขา นะงั้นเรามาดูกันต่อนะคะว่าถ้าเราแบบหันหลังให้เขาหรือว่าเราไปจากเขาเนี่ยถ้าเราไปจากเขาเนี่ยเขาจะรู้สึกอย่างไรนะคะ เขาจะรู้สึกอย่างไร ได้เป็นไพ่ใบนี้นะคะ ไพ่ใบนี้ขึ้นมาเนี่ยซีรู้สึกว่าแบบ พูดไม่ออกบอกไม่ถูกอะอารมณ์เขาแบบพูดไม่ออกบอกไม่ถูกพอเราไปจากเขาเนี่ยเขารู้สึกแบบไม่เป็นอันทำอะไรเลยแบบ ไม่มีอารมณ์ไม่มีกระจิตกระใจจะทำอะไรอะไรเงี้ย ไม่มีกระจิตกระใจจะทำอะไรเลย 89คือใบนี้นะคะ ความดันขึ้นเลยนะบางคน <laughs> อารมณ์เนี่ยนึกออกไหมเนี่ยมันเป็นภาพแบบผู้ชายแบบกำลังแบบ ตรวจความดันอะวัดความดันอยู่อะซีว่าเขาแบบเครียดเลยนะเครียดเลยนะถ้าแบบเราไปจากเขาอะคุณไปจากเขาเนี่ยเขาเครียดเลยนะคะแบบ เครียดเลยจริงๆ เครียดแล้วก็จะแบบ ความดันขึ้นอะไรเงี้ยหรือว่าเป็นแบบคิดมากกังวลมากๆอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็ใบนี้23นะคะเขาน่าจะแบบแอบส่องแอบมองคุณอะถ้าไม่ใช่ตัวเป็นๆก็อาจจะเป็นแบบแอบส่องแอบมองคุณทางสื่อโซเชียลอะไรอย่างเงี้ยนะคะแอบส่องแอบมองคุณว่าเนี่ยชีวิตของคุณเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ เป็นยังไงบ้างแล้วตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยไม่มีเขาแล้ว happy ดีไหมมีความสุขไหมหรือว่าคุณโพสต์ถึงเขาบ้างไหมคุณเศร้าบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ยคือแบบคนคนนี้ถ้าเขาเป็นแบบเนี้ยซีรู้ได้เลยนะคะว่าเขาอาจจะเป็นคนที่แสดงออกความรักไม่เก่งแล้วก็เป็นคนนิ่งๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ซีบอกได้เลยนะคะว่าเขาอะรักคุณจริงแล้วก็ไม่ได้อยากจะเสียคุณไปนะคะประมาณนี้นะสำหรับที่เลือกไพ่กองที่1นะคะก็ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดตามช่องซีด้วยนะคะไม่อยากให้คลิปใหม่ลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆด้วยนะดูดวงส่วนตัวไลน์มาหาซีได้เลยนะคะก็สำหรับนี้ซีขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะคนที่เลือกไพ่กองที่2นะคะก็จะเป็นไพ่สำรับแสงสุขนะคะ Happy Life นะคะ Right Happy Bright นะคะ แสงสุขอันนี้คือซีกำลังอ่านข้างกล่องอยู่นะ เนี่ยสำรับนี้นะคะซีชอบมากๆเลยอะ Happy Bright อันนี้ก็จะเป็นแบบไพ่ Oracle ไทยสำหรับแรกของซีนะคะก็คือแบบตอบแบบแม่นๆแล้วก็ปั๊วๆด้วยนะคะชอบมากๆแล้วต่อหลังจากนั้นอะซีก็เลยซื้อทำมีสมหวังของอาจารย์ สมบูรณ์สุขนะคะอีกหนึ่งสำรับก็คือคนของคนกองหนึ่งนะคะนี่เป็นกอง2เป็นสำรับนี้นะคะโอเค topic นี้ก็คือพี่อเด็กถ้าคุณไปจากเขาหรือว่าคุณหันหลังให้เขาเนี่ยเขาจะรู้สึกอย่างไรนะคะเขาจะเป็นไงเขาจะรู้สึกอย่างไรนะคะก็การอ่านของซีเป็นการอ่าน general reading นะคะอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือว่าไม่ตรงเลยนะคะเพราะฉะนั้น ไม่อินไม่ซีเรียสจะมากจนเกินไปนะอะไรที่ดีอะไรที่ใช่เก็บไว้อะไรที่ไม่ใช่ทิ้งมันไปนะคะรับแต่พลังงานบวกก็พอพลังงานลบไม่ต้องรับส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวนะคะสามารถแอดไลน์สอบถามจองคิวดูดวงซีได้เลยนะคะ ID ไลน์อยู่ที่ description box ด้านล่างหรือว่าใต้คอมเมนต์นะคะก็ลองเลื่อนหาดูได้นะคะโอเค ก็มันเป็นพลังงานโดยรวมเนาะเพราะฉะนั้นอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกๆคนนะคะเพราะฉะนั้น อะไรที่มันดีก็เก็บไว้อะไรที่มันไม่ดีก็ทิ้งมันไว้ที่ช่องซีนี่แหละนะคะไม่ต้องไปใส่ใจหรือไปซีเรียสกับมันนะคะโอเคก่อนจะเริ่มทำนายเรามาดูกันก่อนนะคะว่าเราหรือเขาอาจจะเกิดในราศีหรือว่าลัคนาอะไรกันบ้างนะคะ เราหรือเขาอาจจะเกิดในราศีหรือว่าลัคนาอะไรกันบ้าง คนที่คุณนึกถึงถามถึงหรือว่าตัวคุณนะคะอาจจะเกิดในราศีหรือว่าลัคนาราศีหรือว่ามีราศีอะไรใน birth chart บ้างนะคะโอ้ย มากระเด้งออกมาเลยนะคะราศีตุลนะคะธาตุลม ราศีตุลธาตุลมนะ ราศีกรกฎธาตุน้ำนะคะ ราศีกุมธาตุลมนะคะ พิจิกนะคะธาตุน้ำ จิกธาตุน้ำใบสุดท้ายนะคะ ราศีมังกรธาตุดินนะคะ โอเคอันนี้อาจจะเป็นราศีของเราหรือไม่ก็เขานะคะตั้งต่อไปนี้นะ ก่อนอื่นเราจะมาดูกันก่อนนะคะว่าคนที่คุณนึกถึงถามถึงนะคะชีวิตของเขาช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะก่อนที่เราจะไปดูว่าคุณจะไปจะเป็นยังไงนะคะเรามาดูกันก่อนว่า ชีวิตช่วงนี้ของเขาเป็นอย่างไรบ้าง ชีวิตช่วงนี้ของเขาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ว้าย ซีไม่รู้นะว่าเขาระแวงว่าคุณ <laughs> ใครราศีกุลดูคลิปนี้บ้าง เขาแบบคือซีรู้สึกว่าเขามีอารมณ์แบบ คุณมีคนอื่นไหมมีความระแวงแบบแอบระแวงคุณนะถ้าเขาเป็นคนคุยกับคุณหรืออะไรคบกับคุณเนี่ยคือเขาแบบช่วงนี้เขามีความรู้สึกแบบระแวงกลัวว่าคุณอะคุยกับคนอื่นหรือว่ามีคนอื่นไหมอะไรเงี้ยคือแบบ เขาไม่มั่นใจเลยเพราะว่าเขารู้สึกว่าช่วงนี้คุณก็ดูไม่ชัดเจนสักเท่าไหร่นะคะ หรือว่าช่วงนี้ชีวิตของเขาค่อนข้างที่จะวุ่นวายนะคะต้องมีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นเรื่อยๆเลยนะคะอาจจะเป็นในเรื่องของการงานการแบบการเรียนหรือว่าอาจจะแบบมีบุคคลแบบบุคคลที่3หรือว่ามีบุคคลอื่นๆเข้ามาในชีวิตของเขาอะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะ แต่ซับหนักอยู่นะเงินเข้าเยอะอยู่นะหรือว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่แบบเงินขึ้นของเขานะคะหรือว่าช่วงนี้น่าจะแบบมีรายจ่ายเยอะอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะหรือว่าเพิ่งได้รับเงินมาอะไรประมาณต่างๆก็ได้นะคะ โอเค เรามาดูกันนะคะว่าถ้าเขาไม่มีคุณหรือถ้าคุณไปจากเขาเนี่ยเขาจะรู้สึกอย่างไรนะคะถ้าคุณไปจากเขา เขาจะรู้สึกไงถ้าคุณไปจากเขา ถ้าคุณหันหลังให้เขาหรือไปจากเขาเนี่ยเขาจะรู้สึกยังไง โอ้ อือฮึ ซีว่าเขาไม่คิดอะไม่คิดว่าคุณจะไปจากเขาอะเพราะว่าที่ผ่านมาคุณก็แบบ ดูทำทีคุณดูมีท่าทีหรือว่าทำท่าทำทางที่แบบ คุณดูแบบมีเขาอะ คุณแบบมีการทำท่าทำทางอะไรหรืออะไรบางอย่างที่แบบเขารู้สึกว่าคุณมีแต่เขาอะ <laughs> ไม่ใช่คุณมีแต่เขามีความรู้สึกที่แบบคุณไม่ไปจากเขาไม่ใช่ว่ามีแต่เขานะเขาตอนแรกเขาก็ระแวงคุณมีคนอื่นอยู่เนาะ อันนี้ซีพูดผิดนะเมื่อกี้ทุกคนไม่ต้องแบบเก็บคำนั้นนะคือให้จำคำไว้ ให้เข้าใจคำว่า เขาคิดว่าคุณคงไม่ไปจากเขาหรอกเพราะว่าที่ผ่านมาคุณก็อยู่กับเขาตลอดอะไรเงี้ยคือเขาก็เลยไม่ได้คิดว่าถ้าคุณจากไปเขาจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยหรือว่าเขาอาจจะคิดว่าแบบคุณไปไม่จริงหรอกหรือคุณก็กลับมาอะไรเงี้ยเอ้าแล้วถ้าคุณไปจริงๆอ่ะเขาจะรู้สึกยังไงถ้าคุณไปจริงๆเขาจะรู้สึกไงคะ เขาจะไม่เชื่อว่าคุณจะไปจริงๆอะไรเนี่ยแต่ก็แอบคิดมากอยู่นะไม่เชื่อแต่ก็แอบคิดมากแอบแบบกุมขมับเหมือนกันว่าเอ้ย คุณจะไปจริงๆหรออะไรเงี้ยคือแบบมีความคิดมากเหมือนกันแต่เขาก็หวังว่าคุณจะไม่ไปนะหวังว่าแบบคุณจะยังอยู่กับเขานะอะไรเงี้ยเพราะเขาก็ยังแบบรักคุณก็ยังอยากที่จะมีคุณอยู่ในชีวิตอะไรประมาณนั้นนะคะก็ประมาณนี้นะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่2นะคะกองแสงสุขนะคะก็ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดตามช่องซีด้วยนะคะถ้าไม่อยากให้คลิปใหม่ลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆด้วยนะดูดวงส่วนตัวราหาซีได้เลยนะคะก็สวัสดีซีตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะคนที่เลือกไพ่กองที่3นะคะกองสุดท้ายแล้วนะคะก็จะเป็นกองไพ่ทาโร่สีดำกองนี้เลยนะคะโอเค ก็ topic นี้ก็คือ Pick a Deck ถ้าเราหันหลังให้เขาหรือว่าถ้าเราไปจากเขาเนี่ยเขาจะรู้สึกอย่างไรนะคะก็การของซีเป็นการอ่าน general reading นะคะอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือว่าไม่ตรงเลยนะคะเพราะฉะนั้นไม่อินไม่ซีเรียสจะมากจนเกินไปนะอะไรที่ดีอะไรที่ใช่เก็บไว้อะไรที่ไม่ใช่ทิ้งมันไปนะคะรับแต่พลังงานบวกก็พอพลังงานลบไม่ต้องรับนะส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์สอบถามจองคิวดูดวงซีได้เลยนะคะโอเค ก็ ก่อนอื่นนะคะเราจะมาดูกันก่อนนะว่าเราหรือเขาอาจจะเกิดในราศีหรือว่าลัคนาอะไรกันบ้างนะคะก่อนเริ่มขอคนละ1ไลค์1แชร์1ติดตามนะคะ1กระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะคอมเมนต์เพื่อรับพลังงานได้นะคะว่าน้องรับพลังงานนะรับพลังงานอะไรต่างๆก็คอมเมนต์ได้นะคะหรือว่า request หัวข้ออะไรก็ request ได้นะโอเคเรามาดูกันก่อนนะคะว่าเราหรือเขาอาจจะเกิดในราศีหรือว่าลัคนาอะไรกันบ้างนะคะว้ายกระเด็นออกมาแล้วมีกรกฎนะคะธาตุน้ำ กรกฎธาตุน้ำตุลธาตุลม กรกฎธาตุน้ำตุลธาตุลมเมษธาตุไฟ เมษธาตุไฟนะ กุมธาตุลมกุม ธนูธาตุไฟนะคะเนี่ยเป็นราศีของเราหรือไม่ก็เขานะคะหรือว่ามีใน birth chart ก็มีตามนี้นะ โอเค ก่อนอื่นเรามาดูกันก่อนนะคะว่าชีวิตของเขาช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างอะไรยังไงบ้างนะคะ ชีวิตยังไงเป็นยังไงอะไรยังไงบ้างนะ โอ้ไพ่ติด เป็นยังไงบ้างเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ หกดาบ The Fool Nine of Swords ช่วงนี้เขาเดินเยอะนะคะเขาน่าจะมีอะไรบางอย่างที่เขาต้องเคลียร์ต้องสะสางบางคนอาจจะเป็นเรื่องของการงานนะคะบางคนอาจจะเป็นในเรื่องเรียนนะคะหรือว่าบางคนมีการเดินทางหรือว่าชีพจรรองเท้านิดนึงในช่วงนี้นะคะ น่าจะแบบมีเรื่องอะไรบางอย่างที่เขาต้องเดินทางนะคะแล้วก็หรือว่ามีเรื่องบางอย่างที่เขาต้องจัดการต้องเคลียร์อะไรประมาณนี้นะช่วงนี้นี่คือพลังงานของเขานะคะโอเคเรามาดูกันนะคะว่าถ้าเราแบบไปจากเขาหายไปจากเขาจากไปไปจากเขาจากไปอะ <laughs> โอ้ยอู้ผิดละ มาดูกันนะคะว่าถ้าเราจากไป ถ้าเราไปจากเขาพูดผิดกลางคืนทีไรอ้องตลอดเลยถ้าเราไปจากเขานะคะเขาจะรู้สึกยังไงอะไรยังไงนะ <coughs> สามไม้นะคะเขาจะส่องเราค่ะส่องเราแน่นอนส่องเราทางสื่อโซเชียลนะคะส่องเรา โอ้ยเดทหมดอะไรตายอยากเสียใจเศร้าเสียใจแต่ถามว่าเขาจะแสดงออกมาไหมไม่ค่ะเขาจะเก็บอาการเก็บความรู้สึกเก็บอารมณ์เอาไว้ไม่แสดงออกมานะ เนี่ยและเขาก็น่าจะเป็นฝ่ายที่แบบจะติดต่อกลับมาเพื่อง้อเราก็ได้อาจจะง้อเราหรือว่าติดต่อกลับมาถามว่าแบบยังไงคือแบบทำไมหายไปหรือว่าเป็นอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยคือเขาจะมีการติดต่อสื่อสารจากเขาแน่นอนนะคะแต่ว่าที่ถ้าเราไปจากเขาจริงๆอ่ะเขาก็จะแบบ เสียใจหมดอะไรแต่อย่างกินข้าวไม่ลงนอนไม่หลับนะคะในบางคนนะเป็นขนาดนั้นเลยแล้วก็จะตามส่องคุณแบบยิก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 เลยนะคะก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับที่เลือกไพ่กองที่3นะคะก็ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดตามช่องซีด้วยนะคะไม่อยากให้ใหม่หรือกดกระดิ่งยิ่งๆด้วยนะดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ซีได้เลยนะคะก็สำหรับวันนี้ซีขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย